สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ อือหือ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
พฤษภ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมจนถึง 14 มิถุนายนค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างเดือนสุดท้ายของปีแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ
อืม คุณพฤกษ์เดือนนี้เนี่ยนะเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยจะมีทั้งความโชคดีและสั่นสะเทือนในเรื่องของจิตใจ เพราะว่ามันเป็นเดือนมรณะ
อ่า
มรณะเนี่ยเป็นในเรื่องสุขภาพก็ได้อาจจะสั่นสะเทือนนิดนึงว่าเฮ้ยงานเยอะงานหนักแล้วมันมีเรื่อง
ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง
แล้วบางไม่มีเวลาดูแลตัวเองไม่ว่าแล้วบางทีเขาเรียกว่านัดที่จะไปเที่ยวหรือที่จะไปอะไรต่างๆเรารู้สึกว่าเราไม่สะดวกเลยเราจะอะไรอย่างนี้ยังไงมันทำให้คุณนอนไม่หลับคิดมากจากนอนหลับยากอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มคิดมากเกรงใจคนรอบข้างไปหมดเลยจะปฏิเสธยังไง
นอนได้แป๊บเดียวก็ตื่นแล้วอะไรแบบนี้
อารมณ์ประมาณนี้เลยคือจังหวะคุณตอนนี้เหมือนกับว่าอื้ออึงไปแป๊บๆอะแต่เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นไม่ต้องกังวลเยอะเอาเป็นว่าหลังปีใหม่และสดใสแน่นอนแต่เดือนนี้ข้ามไปให้ได้รับรองว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ง่ายนะ
อืม
แต่พอเวลามันผ่านไปได้แล้วโอ้โหชิลมากอะแต่เวลาไม่ผ่านเนี่ยแบบเหมือนคุณนะจินตนาการต่อยอดเก่ง
ค่ะ
นะคะเรามาเริ่มต้นกันในวันที่1ธันวาเลยเนี่ยเริ่มแล้วเพราะว่าอยู่ดีๆอ่ะพี่เลี้ยงฉันจะไปอีกแล้วเหรอเนี่ยดาวมฤตยูอ่ะออกจากตัวฉันแล้วไปเข้าวินาศเขาถอยกลับไปฉันทำอะไรผิดเนี่ยอยู่ด้วยกันในห้องดีๆอยู่ดีเขาเก็บกระเป๋าออกไปทำให้เห็นภาพเลยเนี่ยทำให้รู้สึกว่าฉันทำอะไรผิดเนี่ยพี่เลี้ยงฉันไปอีกแล้วอ่ะทำไมอย่างนี้ทำไมปล่อยฉันเดียวได้แล้วฉันจะทำยังไงได้เคว้งคว้างแป๊บหนึ่ง
ค่ะ อืม อืม
หาใครก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไปไหนอะเขาไปทำไมเขาเข้าไปวินาศไงคะเขาไปเหมือนกับว่าให้คุณอะทำอะไรก็ได้ให้รู้สึกว่าคุณอะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว
อืม ค่ะ
คุณต้องเปลี่ยนแล้วคุณต้องแก้ไขแล้วปีนี้ทั้งปีนึงอะคุณดูแลตัวเองดีแค่ไหนคุณตรวจสุขภาพหรือยังเหมือนกับเขาพยายามจะให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องรักตัวเองให้มากกว่านี้นะการทำอะไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งไปนึกถึงคนอื่นให้นึกถึงตัวเองก่อน
อ่า
จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้คิดว่าทำแล้วดีกับตัวเองยังไงพยายามตั้งคำถามตัวเองให้เยอะเหมือนกับเขาพยายามจะสอนคุณว่าเขามาอยู่กับคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเหมือนกับรักคนอื่นมากกว่าตัวเองคุณไม่พยายามที่จะสร้างสรรค์อะไรให้กับตัวเองเลยจะกินจะนอนจะอยู่อะไรก็คือดูแบบคือดูง่ายมากเขาเรียกว่าไม่ได้มีอะไรที่มาบ่งบอกว่าคุณรักตัวเองมากขึ้นกว่านี้เลยจะทำงานก็ทำเต็มที่เต็มที่ในที่นี้อาจจะไปเกินหน้าที่หรือทับคนอื่นเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากให้คุณอยู่กับตัวเองสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขากลับมาถ้าคุณพัฒนาตัวเองแล้วเขาจะกลับมาแล้วจะมาส่งเสริมคุณ
ค่ะ ในช่วงที่เป็นวินาศจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากในการที่จะอยู่กับตัวเองดูแลตัวเองจัดการตัวเอง จริงๆมันจะมีตัวหนึ่งที่จะช่วยคุณได้บ้างเหมือนตอนนี้ลิต้าก็ทำอยู่เหมือนกันและเดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะมาบอกค่ะ
ใช่ค่ะนะคะเรามาต่อกันในวันที่8ธันวาเลยค่ะดาวศุกร์ดาวประจำตัวคุณเนี่ยเดินหน้าแต่เข้ามาอยู่ในเรือนมรณะโอ้ฉันจะตายไหมเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่คุณตนุมรณะแต่เป็นมหาจักรคือมหาจักรเนี่ยนะเขาต้องฟักตัวให้เป็นใหญ่เพราะฉะนั้นการฟักตัวของมหาจักรไม่ใช่คุณเดินข้ามมาปุ๊บคุณจะยิ่งใหญ่เลย
<laughs> ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆ เราเคยฟังที่เขาอวยพรกันว่าคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาคิดอย่างเดียวไม่ได้
ต้องทำด้วย
ต้องทำด้วยค่ะต้องมีการ action ด้วยมันถึงจะสำเร็จเพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกัน เหมือนคนอยากสวย คุณอยากสวยคุณจะมองส่องกระจกบอกฉันทีใครงามเลิศในปฐพีอย่างนี้ทุกวันมันก็ไม่สวยค่ะแต่ว่าถ้าเราอยากสวยเราต้องรู้ว่าอันนี้เราได้ยังไงจมูกไปอันนี้ดีไหมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไปคือพยายามต้องยกระดับ
ต้องดูแลตัวเองด้วย
ต้องยกระดับให้ตัวเองแล้วก้าวไปให้ถึงจุดมุ่งหมายที่เราอยากจะสวยอย่างตัวดาวศุกร์เนี่ยนะพอเข้ามรณะหมายถึงการทำศัลยกรรมก็ได้ หมายถึงการแก้ไขในจุดที่เราบกพร่องก็ได้หรือทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันรอมานานแล้ว
จบเพื่อเริ่มต้นใหม่หรือว่าจบเพื่อเปลี่ยนแปลงบางสิ่งเปลี่ยนแปลงบางอย่างก็ได้
ฉันอยากจะแก้ตาสองชั้นฉันมากเลยอ่ะดูสิทุกวันนี้เหมือนฉันแบบว่าเพิ่งตื่นนอนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไม่โอเคกับหน้าเลยอ่ะรู้สึกว่ามันยังไงไม่รู้ไปแก้ค่ะคุณช่วงนี้อาจจะไปแก้สักหน่อยนึงมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าอ่ะฉันได้แก้แล้วฉันได้เปลี่ยนแล้วชีวิตฉันก็จะเดินต่อไปข้างหน้าได้อารมณ์ประมาณนี้แล้วอธิบายได้ชัดเจนมากเลยนะแล้วเราจะบอกว่าในเรื่องการงานก็อยู่ในวินาศด้วยในช่วงนี้ก็ทำให้คุณรู้สึกว่าการงานยุ่งมากยุ่งในที่นี้ไม่ใช่ว่ายุ่งงานเยอะแต่ยุ่งเพราะงานมันไม่จบ
ค่ะ ยุ่งกับตัวเองด้วย <laughs> ยุ่งกับตัวเองยุ่งกับความคิดตัวเองด้วย
ใช่ยุ่งเพราะงานมันไม่จบสักทีอ่ะอุ้ยทำไมงานชิ้นนี้ฉันทำมาแบบเขาเรียกว่าบางงานฉันทำอาทิตย์เดียวเสร็จเนี่ยจะ2อาทิตย์แล้วงานยังไม่เสร็จเลยอ่ะมัน
เคลียร์ไม่ได้สักที
ติดนู่นติดนี่ติดคนนู้นติดคนนี้แล้วพอเอาไปเสนอเซ็นโดนเด้งกลับอีกอะไรเนี่ยฉันทำงานไม่มีประสิทธิภาพหรือไงช่วงนี้ไม่ใช่เลยเพียงแค่คุณขาดความมั่นใจในตัวเองดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวอยู่ในมรณะใจหวิว สติสตางค์เริ่มแบบไปไหนก็ไม่รู้แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ดึงทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาแล้วตอบคำถามให้ได้ชัดเจนรับรองว่าการงานจะผ่านฉลุยดีกว่าเดิมแน่นอน
ค่ะ
นะคะมาต่อกันในวันที่16ธันวาค่ะดาวอาทิตย์นะเป็นดาวพันธุอีกแล้วคุณเดินเข้ามรณะไปจัดอะไรอีก
ค่ะ
คือเราต้องบอกอย่างนี้เลยว่าคุณพฤกษ์เนี่ยนะตลอดปีเนี่ยคว้าของใหญ่จัดนู่นจัดนี่จัดนั่นหรืออะไรต่างๆปลายปีนี้ยังไม่คว้าแต่ไปเช็คข้อมูล
เตรียมการ
<laughs> เริ่มไปเช็คข้อมูลไปนู่นไปนี่ไปนั่นแต่การเงินยังถือว่าดีอยู่เพราะว่าการเงินคือดาวพุธหนักแน่นแม่นยำมาอยู่ในเรือนมรณะอยู่คู่กับดาวศุกร์ดาวประจำตัวเลยการเงินยังคงเสถียรอยู่ยังคงไม่ได้มีความแบบตกต่ำหรือแย่ไปหรืออะไรต่างๆแต่มรณะก็คือเราจะจ่ายเยอะแต่อยู่นิ่งไม่ได้เคลื่อนไหวมีจ่ายค่ะมาเถอะมีเท่าไหร่เราก็จ่ายได้หมดอยู่แล้วนะแล้วมาดูในเรื่องคู่ครองมีดาวเกตอยู่ดวงเดียวแล้วว่าคือตอนนี้คู่อาจจะดูวุ่นวาย วุ่นวายในที่นี้อาจจะมาจากตัวเราเองก็ได้ เช่นโอ้ยเราเนี่ยนะมีเสน่ห์มากเลยตอนนี้แบบว่านู่นนี่นั่นหรืออะไรต่างบางคนมีคู่อยู่แล้วนะก็มีคนแอดมาทักมาหรืออะไรต่างอ่ะใช่ไหมแล้วก็แบบว่าอาจจะมี คุยเป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนกันไปก่อนเพราะอย่าลืมค่ะคุณพฤหัสเนี่ยถ้าเดี๋ยวมันเข้าวินาศแล้วคุณทำผิดศีลธรรมขึ้นมาแล้วก็แย่เลยนะเราบอกเลยแต่วินาศเป็นราชาโชคด้วยเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสตอนนี้กำลังให้คุณงามความดีกับคนที่ทำดีเพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่องคู่ครองจะต้องมี1กับ1แล้วก็เป็นคู่เท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้า1กับ2ไม่ใช่นะคะการมีโลก2ใบไม่ดีเลยแล้วใครที่ตัดสินใจไปแล้วอยู่แบบนั้นไปแล้วเนี่ยขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองก่อนในช่วงนี้อย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งทำอะไรคนโสดตอนนี้ฉันอยากทำสวยมากฉันอยากรักตัวเองมากฉันอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองมากเพราะฉะนั้นมีใครเข้ามาฉันก็เลิศเชิดไปก่อนยังไม่ค่อยได้ตัดสินใจกับใครในช่วงนี้เนาะ
ช่วงวินาจะเป็นช่วงเวลาที่ริต้าจะบอกว่าคนที่อยากจะลดความอ้วนคนที่อยากจะดูแลตัวเอง
อืม อืม อืม
คนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันอยู่ในร่างกายอยู่ในจิตใจที่มันไม่ดีต้องการเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นช่วงเวลานี้ทำได้ดีมากๆค่ะหรือว่าคนที่ทำศัลยกรรมมาแล้วมันไม่ดีมันไม่
อืม อืม
work ต้องการแก้
อ่า
ตอนนี้ได้เลยเพราะมันจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าทำร้ายให้กลายเป็นดีทำเสียให้กลายเป็นสวย
อื ม ใช่ อืม
เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเป็นการวางแผนเพื่อที่จะรอรับสิ่งใหม่ๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้เขาเองเนี่ยก็รู้สึกว่าจิตใจไม่ค่อยจะดีอยากหาตัวช่วยอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วปีหน้าพฤหัสเป็นราชาโชคด้วยฉันจะเดินทางไหนดีล่ะเนี่ย
นะคะแล้วก็ คือตอนนี้ต้องเตรียมพูดง่ายๆว่าตอนนี้ต้องเตรียมทั้งร่างกายและจิตใจให้พร้อมเตรียมร่างกายเตรียมยังไงเตรียมแบบริต้าได้ค่ะตัวนี้เลยค่ะ
อืม อืม นี่ค่ะ
SMD Fiber by Slim Me อันนี้ไม่ใช่ว่ามาเพื่อที่จะมาขายอย่างเดียวเพราะว่าเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องจัดการให้มันเสร็จสิ้นสิ่งที่มันค้างค้างสะสมจัดการออกไปปีใหม่แล้วในราคานี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะคะ990
อืม อืม
บาทซื้อ1แถม2ค่ะคุณจะได้3กล่อง
อือหือ
อันนี้เรา2คนทานกันมา
ใช่แล้วค่ะอือหือ
ตลอดเลยนะคะซื้อให้เป็นของขวัญตัวเองก็ได้หรือว่าคนที่คุณรักก็ได้
อืม
990 บาทนะคะส่งให้คุณหรือว่าจะส่งให้คนที่คุณรักก็ได้ให้เป็นของขวัญ่
ใช
แล้วคุณนี่คุณทานหรือเปล่าไม่เห็นคุณจะสลิมเลย
ทานสิทานสิฉันริมไปครึ่งหนึ่งแล้วนะอืม
คนนึกว่าอาจารย์พิมพ์อ้วนแต่จริงๆแล้วคือช่วงบนเขาใหญ่แต่ช่วงล่างเขาสลิม
ไม่ใช่ ไม่ดิฉันก็ชอบใส่เสื้อตัวใหญ่ด้วยมันก็เลยดูว่านะ
ถ้าคนเห็นตัวจริงจะรู้ว่าเขาสลิมค่ะ
ว้าวกันเลยอะเห็นตัวจริงก็อาจารย์ทำไมตัวนี้เดียวอะไรอย่างเงี้ยคือเสียงสูงกันทุกคนนะคะอืม
ค่ะ Slim Detox Block Burn Bright เลยค่ะ 990 บาทส่งให้คุณถึงบ้านแล้วก็คนที่ยังตัดสินใจไม่ได้อยากจะมีตัวช่วยอยากจะแบบว่าตอนนี้มันหวงหวงเหวงเหวงแล้วปีหน้าจะเป็นยังไงอยากจะให้เราสองคนเป็นที่ปรึกษาชุดสุดคุ้มเข็มทิศดวงชะตารับถึงแค่31ธันวาคมนี้แล้วเท่านั้นนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ
ค่ะ
ใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe ได้เลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ